วันนี้ครับผมวันที่ 13 เป็นวันเกิดของปกป้องครับ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์วันที่ 13 เป็นวันเสาร์วันนี้ปกป้องอยู่โรงเรียนแอบเอาเค้กมาให้ปกป้องไม่รู้มีอะไรบ้าง โอ้ยนี่ครับผมคุณแม่ปิ๊กสั่งเค้กมาให้ สวยมากเลยน่ากินมากเลยครับผมให้เพื่อนๆมีอะไรบ้างเนาะไหนดูดิ โอ้ มีขนมอะไรช็อกโกแลตหล่อๆเลยนี่เบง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 ครับเบงเบงแล้วก็มีนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวกล่องเล็กโอเคกี่แพ็คหลายแพ็ค30-40แล้วก็มีอะไรโอ้โหไปซื้อร้าน gift shop มาใช่ร้านอะไรอ่ะนี่ผมโอ้โหเป็น กระดาษวาดเขียนนะครับกระดาษวาดเขียนมีสีมี นี่เล่มสมุดวาดเขียนระบายสีให้เพื่อนๆป้องด้วยวันนี้เราจะไปกันครับรอแม่ปิ๊กกับ น้อง ปลายฝนอยู่ไหนเนาะพี่ปลื้มใจก็อยู่โรงเรียนนะครับจะไปซื้อไพ่นะผม เดี๋ยวโทรหาอาจารย์ก่อนกี่โมงแล้วเนาะเดี๋ยวไปซื้อไพ่กันนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวไปที่โรงเรียนน้องปกป้องนะครับผมพี่ปลื้มใจอยู่โรงเรียนเดียวกันครับ วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่ปกป้องยินดีต้อนรับนี่ครับนะมาดูดิ
บอกว่าค่ะ
ใคร ปกป้องเหรอคะโอ้
ฮัลโหล
โรงเรียนอะไรโอ้ยมีรูปพี่ปื้มด้วยมีรูปปื้มติดหน้าโรงเรียนด้วยโอ้เก่งจังเลยพี่ปื้มโรงเรียนวรวัฒน์วิทยาครับผมโอเค อ้าวเราเรียกเข้าไปได้ไหม
ไปได้
โอ้ไม่ได้จอดนี่แหละ รถเขามาทำอะไรไม่รู้โอเคเราจอดตรงนี้แหละนะครับเราแอบไป ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนปกป้องแล้ว ให้ฝนมาขนของช่วยพ่อเลย ระวังนะครับระวังโอ้ยไม่ต้องลูกโอ้โรงเรียนพ่อเองครับพ่อเอง หนูเอาขนมนี่หนูเอาขนม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคโอเคโรงเรียนพ่อเองครับพ่อเอง หนูเอาขนมนี่หนูเอาขนม
เดี๋ยวนี้
นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคโอเค
หยุดค่ะ
จ้าจ้าจ้าแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะโอเคเอานะครับคุณแม่ โอ้โหคุณแม่ปิ๊ก เราจะไปแล้วนะครับ ไปเซอร์ไพรส์นะไปเซอร์ไพรส์ปกป้องไปเลยไปเลย โอเคล็อกรถก่อนนะครับมาเร็วเดินมา
อ้าว
ไปหนักปะ
หนักจังเลย
<laughs>
น้องไปฝนไหวเปล่า ไหว โอ้โหแม่ปิ๊กตามมาครับ
ไหม
สัญญาณสัญญาณ นะครับ เดี๋ยวดูดิพี่ปกป้องนอนยัง คุณแม่คุณแม่แล้ว คุณครูยิ้มใหญ่เลยคุณครูยิ้มใหญ่เลย เห็นน้องปกป้องครับ อันนี้ มาจากไหนเนี่ย ระบายสีด้วย สวัสดีค่ะ ใช่ จ้าคุย
ใครจะเป่าเนี่ย
เพื่อนปกป้องก็ดีใจกันใหญ่ครับ เอาใส่รองเท้าครับ ปกป้องอยู่ไหน ปกป้อง ปกป้องครับ โอ้ Happy birthday เอาเข้าแถว เดินไปใส่รองเท้าลูก ไปเลย ไปหลังห้องนะ ไป ตอนนี้เราจะไปหลังห้องนะครับ มาเร็ว มา ตอนนี้มาหลังห้องนะครับผม นี่หลังห้องครับ เย้ แล้วสุดหล่อครับผม ลูกชายผมของคุณครู <laughs> วันเกิด
ไม่เอาใครจริงๆ กับเขาอะ
ก่อน รอปกป้องก่อน นั่งก่อนนะครับ พี่ปกป้องอยู่ไหน ปกป้องมานี่ แม่มาแล้ว โดนัทไม่มาเหรอวันเนี้ย ไปเรื่อยๆ ไป
อยู่ในห้องกันอยู่อีก
ไม่เกิดเหรอ ตอนนี้คุณครูของปกป้องและแม่ปิ๊กผมก็แขก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ครับ กำลังจะเป่าเค้กให้น้องปกป้องครับ กับเพื่อนๆ อยู่ที่หลังห้องเรียนนะครับผม ใกล้จะกินข้าวเที่ยงด้วยครับผม ต้องกินเค้กก่อน คุณครูบอกว่าอย่างนั้น มานะครับ ไปครับผม เป่าเค้กกันเลย เดี๋ยวครับ แป๊บนึงนะครับ ขอจุดเทียนก่อน ขอจุดเทียนก่อนนะครับ
แป๊บนึงลูก แป๊บนึง นับก่อน นับก่อน
หนึ่ง สอง สาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. อ้าว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เอาเป่า เอาเป่า เอาเลย เอ้ โอเค ขอบคุณหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆ หน่อย โอเค ขอบคุณหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆหน่อยลูกครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อน
เดี๋ยวเราก่อนพี่ทอง เดี๋ยวพ่อแจกพ่อแจกครับพ่อแจก เดี๋ยวพ่อแจกนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวช้อนครับแป๊บนึงคุณนาน
ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ให้คุณนานก่อนมาส่งคุณนาน
โอ้โหเรียนหนังสือเก่งนะคะขอบคุณแม่ก่อนของแม่ก่อนของแม่ที่ก่อนของแม่ก่อน
คุณนานอยู่ห้องนี้แย่งกัน
ลูกจ้า
ครับสวัสดีขอบคุณครับ
เค้กก่อนลูกเค้กก่อนเลยค่ะ
กินกันเลยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้แล้วก็ได้กินข้าวเที่ยงกันใช่ไหมเนี่ย
กินข้าวเที่ยงลงไหมเนี่ย
ข้าวเที่ยงลงไหมโอ้โหอันนี้ใครเนี่ยนักเรียนแปลกๆ แซมดูเนียนนะเนียนเนียน
กินก่อนกินเค้กก่อนลูกกินเค้กก่อน
ปีหน้าสิทธิ์ครูกิ้วคุณนันแน่อยู่ห้องไหน ดื้อขนาดเลย โอเคครับวันนี้ครับผมเป็นงานวันเกิดปกป้องกับเพื่อนๆได้กินขนมเค้กกันสนุกสนานเลยอร่อยไหมครับ อร่อยครับผมมีวันเกิดเยอะๆใช่ไหมอยากมีวันเกิดเยอะๆ
ยอมแล้วผู้หญิงก็ต้องกินบ้างสิ
ป้องจับไปให้พี่ปื้มคุณครูข้างบนนะครับ มา ไหนเนาะไปดูพี่ปื้มพี่ปื้มอยู่ไหนเนาะอ้าวนี่ก็มาด้วยเหรอ เอาไป ช่วยไป โอเคครับ ป้องก็ ดีใจใหญ่เลยครบ4 ขวบแล้วครับวันนี้จะให้ไปปกป้องไปให้พี่ปื้มใช่ไหม
ใช่ให้พี่ปื้มไป
โอเคให้คุณครูด้วยนะ ให้คุณครูนี่ก่อนป่ะคุณครูอะไรนะคุณครูอะไรนะ คุณนิ่ม คุณนิ่มก่อนเร็วมานี่เร็ว ปกป้องจะไปให้คุณครู คุณครูอยู่ไหนเนาะคุณครูอยู่ไหนเนาะ ครูอยู่ไหนเนาะ ไปเร็วเอาไปให้คุณครูเลยเดินไปเดินเข้าไป วันเกิดปกป้องเดี๋ยว เอาอีกคนหนึ่งมาจากไหนนะเนียนจังเลย
Happy birthday ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับมา ให้คุณครูนี่อันนึง อีกห้องนึงนี่
คนนี้เมื่อไหร่จะมาโรงเรียนเนี่ย
เดินเข้าไป เข้าไปลูกไปให้คุณครูเลย
ไปให้
สวัสดีครับเดี๋ยวเพื่อนยังไม่ได้นะเราให้คุณครูก่อนหรอก
โอ้ยขอบคุณนะคะ หน้าที่สุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีเก่งแล้วคนนี้ก็น่าดี ตั้งใจเรียนนะลูกนะสวัสดีค่ะด้วย
เอ้ยดู เจอแน่เจอแน่ไปให้ป้องไปให้ปื้ม จับอันนึงไปให้ปื้มไปขึ้นข้างบน โอเคนะเดี๋ยวป้องจะไปให้ ปื้มใช่ไหม ไปนะไปให้ครูให้ปื้มนะไป ล้างเท้าก่อนป้องขึ้นไปลูกไม่เป็นไรไม่ต้องห่อลูกขึ้นไปเลย ครับไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆลูก คล่องจังคล่องจัง ไปขึ้นไปลูก ให้ครูให้ปลื้มด้วยนะเบาๆลูกไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ปลื้มอยู่ไหนเนาะ อนุญาตนะครับ พี่ปื้มอยู่ไหนครับ พี่ปื้มไอ้น้องป้องเอามาเค้กมาให้วันเกิดน้องปกป้อง <laughs> ครับเอาไปให้ครูด้วย เอาไปให้คุณครูด้วยเหรอ ไปให้คุณครูด้วยอันหนึ่ง พี่ฝนฝนฝน เอาไปให้ครูอันหนึ่งอันเดียวอันเดียวลูกอันเดียวอันเดียวเอาไปให้คุณครูเลยไปเอาป้องไปเดินไป อะไรให้ครู เพื่อนๆยังไม่ได้กินนะลูกนะ <laughs> อยากกินอยากกินเหรอ วันเกิดน้องน้องปกป้อง เอาให้คุณครูค่ะ ขอบคุณครับป่ะ ไม่มีใครอยู่อันหนึ่งป่ะ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ภารกิจครับผมวันเกิดมีความสุขมากๆนะครับ รักแม่ไหมรักแม่ <laughs> ไป ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมแต่น้องโอ้ปลายฝนยังกินเค้กอยู่ วันเกิดของปกป้องอยู่ที่โรงเรียนนะครับผมแต่เป็นวันพรุ่งนี้วันนี้12พรุ่งนี้13ผม วางพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหม
นี่ค่ะ
โอเคก็เลยเอาเค้กมาให้ที่ปกป้องที่โรงเรียนครับผมให้เพื่อนกินด้วยฝากด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะบาย วันนี้ครับวันเกิดของน้องปกป้องก็เสร็จเรียบร้อยครับผมน้องปกป้องก็เอาเค้กไปให้เพื่อนๆกินให้พี่ปลื้มใจ ให้คุณครูทุกคนครับขอให้น้องปกป้องมีความสุขมากๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับและสังคมนะครับฝากติดตามด้วยครับปลื้มใจปกป้องปลายฝนครับบ๊ายบาย Happy Birthday ครับลูกปกป้อง